ลิเวอร์พูลครับ ทำได้แค่เสมอ ผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ที่แอนฟิลด์ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็ ต้องบอกว่าเกือบ เกือบจะคาบ้านอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถือว่าเอาตัวรอด จากการคาบ้านเนี่ย ได้อย่างหวุดหวิดเลยทีเดียว อาการของลิเวอร์พูลก็ยังคงทรงๆสุดๆนะครับหลังจากเกมล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สามารถที่จะบุกไป เชือดเชือดนิ่มๆเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึงลอนดอนสเตเดียมสองประตูต่อศูนย์ เกมล่าสุดก็กลับมาเล่นในบ้านตัวเองแท้ๆนะครับ แม้ว่าซันเดอร์แลนด์จะเป็นน้องใหม่ ร้ายบริสุทธิ์เป็นทีมที่เคี้ยวยากนะแมวดำตัวนี้นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาแจกแต้มนะครับ เนี่ยเตะมาเนี่ยเห็นไหม อาร์เซนอลก็เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไม่ได้ เชลซีก็แพ้ซันเดอร์แลนด์ มีแค่แมนยูเท่านั้นน่ะ ที่เอาชนะซันเดอร์แลนด์แบบ แบบไม่ระบมหัวแม่ตีนอะสบายชนะแบบสบายสบาย นะครับแต่นั่นมันข้อยกเว้นไงมันบางทีฟุตบอลมันก็บ้าๆบอๆนะแต่โดยโดยมาตรฐานแล้วเนี่ย ทีมน้องใหม่เจ้าของสมญา The Black Cats นะครับ หรือเหมียวดำเนี่ยเป็นทีมที่เล่นดีมีวินัยนะครับเป็นฟุตบอลระบบแม้ว่าตัวผู้เล่นจะไม่ได้ชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมายนะครับแต่เป็นทีมที่ แพ้ยากผลงานดีคิดง่ายๆ ก่อนยกพลมาเยือนแอนฟิลด์นะครับ ซันเดอร์แลนด์อันดับสูงกว่าแชมป์เก่าอย่างพวกพี่ๆ อาร์เนอร์สล็อตนะครับยึดทีม จากเกมที่บุกไปอัดเวสต์แฮม นะยึดทีมชุดเดิมเลยเปลี่ยนแค่แบ็กซ้ายคนเดียวนะครับเอาเคอร์เคสออกแล้วก็ใส่ แอนดรูโรเบอร์สันมาแทน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ขาใหญ่นะฮะขาใหญ่ประจำทีมอย่าง พี่โม นะถูกหมางเมินเป็นเกมที่สองติดต่อกันซึ่งก็พอเข้าใจได้ เขายึดทีมที่ผลงานดีนะครับนะยึดทีมเดิมที่ผลงานดีก็เท่ากับว่า ซาร่านับตั้งแต่ย้ายมาเนี่ย ไม่ได้ลงเล่นติดต่อกันเป็นเกมที่สอง ทั้งทั้งที่ไม่ได้บาดเจ็บนะครับหรือติดโทษแบน โดน drop เป็นเกมที่สองติดต่อกันภาพจับไปโอ้โห เนี่ยทำหน้าอย่างเงี้ย โอ้โหหน้าแบบ เคร่งเครียดเลยทีเดียว นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างจากเกม ในลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือ เกมนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลถือว่าโอเคเลยนะครับเล่นใช้ได้แต่เกมล่าสุดเมื่อคืนนี้ มันเป็นอีกครั้งครับที่ ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มไม่ค่อยจะไฉไลสักเท่าไหร่ คือ ต่อบอลนะฮะเคาะบอลกัน ช้าๆนะเกมมันก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะเวลาเล่นช้านะฮะ แบบเรื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆแบบเนี้ยคู่แข่งเขาก็ สามารถ ที่จะถอยลงไปปิดพื้นที่ตั้งรับนะครับตั้งโซนแบบรถบัสเนี่ยพอซันเดอร์แลนด์เขาตั้งโซนนะครับก็ ผู้เล่นทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในแดนจะบีบอัดกันเข้าไปนะให้มันแน่นอยู่หน้ากรอบเขตโทษมากที่สุด ลิเวอร์พูลก็จะหาทางเข้าไม่เจอพอหาทางเข้าไม่เจอก็จะเคาะบอลไปเคาะบอลมาถ่ายจากซ้ายไปขวาถ่ายจากขวามาซ้าย มันก็ดูเป็นเกมที่อึดอัดในขณะที่ซันเดอร์แลนด์นะครับแม้ว่าจะครองบอลมากกว่าแต่ก็พยายามที่จะหาจังหวะนะครับเปลี่ยนได้บอลปุ๊บถ้าลิเวอร์พูลเผลอหรือมีช่องว่างเมื่อไหร่ซันเดอร์แลนด์เขาก็ทิ้งบอลยาวหรือต่อบอลเร็ว เข้าไปจู่โจมใส่เจ้าถิ่นนำที นะก็เกือบที่จะได้ประตูเหมือนกันก็ยังดีที่ พ่อหมีอลิซงเบเกอร์เนี่ย ปัดบอลไปชนคานนะครับรูปเกมนะที่เห็นในครึ่งแรกเนี่ย ลิเวอร์พูลเหนือกว่าอันนี้ชัดเจนนะฮะคือครองบอลมากกว่านะครับหาโอกาสบุกได้มากกว่านะครับมีโอกาสทำประตูมากกว่า แต่ มันมันดูแล้วต้องใช้คำว่า แหมมันมันไม่นำพาว่ะมันดูแบบดูแล้วมันแบบเหมือนเหมือนเหมือนคนถูกกางเกงในเข้าตูดอะเข้าใจไหมใครเคยถูกกางเกงในเข้าตูดนะครับจะเข้าใจดีเลยคือว่ามันแบบมันดูแบบ มันยังไงวะ คือคือจะบุกก็ไม่บุกเต็มตัวเล่นก็กล้ากล้ากลัวกลัวนะครับพยายามที่จะรัดกุมนะไม่ไม่เสียบอลง่ายๆกลายเป็นว่าต่อบอลไปต่อบอลมามากจังหวะพอมากจังหวะพอเล่นเกมช้าๆเฉยๆเนี่ย ซันเดอร์แลนด์เขาตั้งรับเขาถอยลงไปปิดพื้นที่สบายเลย นะครับเขาเล่นสบายเลยทีเนี้ยก็ดูโอ้โห น่าอึดอัดใจแทน พวกพี่ๆนะน่าอึดอัดใจแทนเป็นครึ่งแรกที่ ที่ ที่ ที่มัน ยังไงอะเล่นช้า อ่ะลืมบอกนะไม่ไม่ไม่บีบไม่ไม่บดบี้ ไม่ pressing นะครับคือเกมเนี่ย มันไม่ค่อยมีความเข้มข้นนะไม่มีความเจ้มจนนะไม่มีความไม่มีความดุดัน จบครึ่งแรกเหมือนกับเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังทุบไข่กันไม่แตกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์พอมาครึ่งหลัง อาร์เนอ สล็อตก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับส่ง เจ้าของสมญาราชันแห่งแอนฟิลด์ลงมาโมซาร่าครับ ลงมาเล่นในครึ่งหลัง ผมก็คิดในใจเอาแล้ว พี่โมลงมาแล้วอัดอั้นมาด้วยนัดที่แล้วเนี่ยมา drop เขานัดนี้อยู่ดีๆมาให้เขาเป็นตัวสำรองเดี๋ยวพี่โมนะฮะจะแสดงให้เห็นเลยว่าว่าเจ้านายของตัวเองเนี่ยคิดผิดนะคิดผิดมหันต์ที่ที่ เอาตัวเองเนี่ยไปขังไว้บนม้านั่งสำรองนะฮะสิ่งที่เราเห็นจากสุดยอดดาวเตะอย่างโมซาร่าคือเลี้ยง กินตัวคู่แข่งไม่ได้ กระชากบอลหนีคู่แข่งไม่ออก เจอกับ ไรนิวโดนะครับแบ็กซ้ายของซันเดอร์แลนด์เนี่ย โอ้โห มันไม่ถึงขนาดถูกเก็บ ใส่กระเป๋าอะไรแบบนั้นนะ แต่มัน แต่มันเอาชนะเขาไม่ค่อยได้ นะเต็มที่ทำได้แค่ทำชิ่งแล้วก็หนีแต่สุดท้ายนะครับ ก็มักจะไปตกม้าตายในตอนจบ ไม่ว่าจะเปิดบอลนะครับไม่ว่าจะตัดเข้าในไปหาจังหวะยิง นะลูกถนัดตัดเข้าในลาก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 หาเหลี่ยมแล้วก็สับไกลตุ้มไปนู่นไอสัตว์ อัฒจันทร์ <laughs> ขึ้นอัฒจันทร์ พยายามจะเปิดบอลนะครับล็อกเปิดบอลด้วยซ้าย ไม่ล้น ก็ติด ไม่ติด ก็ล้น ไม่น่าเชื่อนะครับไม่อยากเชื่อสายตาเหมือนกันว่า นี่คือสิ่งที่ ผมเห็นจาก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ อาการหนักมากครับ อาการหนักมากโมซาร่า สมควรนะฮะอันนี้อันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่า สมควรที่จะถูก drop เป็นตัวสำรองจริงๆคือฟอร์มตกแล้วก็ ดู ภาษากายดูความ มุ่งมั่นทุ่มเทเนี่ย มันแปลก ครึ่งหลังแม้ว่าลิเวอร์พูลจะครองบอลบุกขยมผู้มาเยือนอย่างแมวดำอยู่ข้างเดียวนะครับแต่ นะมันก็หาทางเข้าไม่เจอ ได้แต่ต่อบอลไปต่อบอลมานะซ้ายจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายจากซ้ายไปขวา นะมันจะวนไปวนมาวนไปวนมาเป็นวังน้ำวนอยู่แบบเนี้ย มันหาทางเข้าไม่เจอเกมรุกเนี่ยมันมันไม่มีความหลากหลาย ไอเดียมันดูตีบตันพยายามจะยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษนะครับก็ไม่มีความแม่นยำไม่มีความเฉียบคมส่วนใหญ่จะยิงหลุดกรอบนะหลุดออกนอกกรอบไปไกล นะแล้ว อยู่ดีๆ เกมรับก็ไม่ลืมที่จะทำ หน้าที่นะไม่ลืมที่จะแสดงความผิดพลาด จังหวะที่ ลิเวอร์พูลเสียประตูนะถูกซันเดอร์แลนด์ขึ้นนำเนี่ยเอาตรงๆนะซันเดอร์แลนด์เขาไม่ได้จังหวะฉาบฉวยเขาก็ไม่ได้มีอะไรฟันไดฮะคือตอนเนี้ยคู่เซนเตอร์แบ็ก นะถ้า ไม่ใช่พี่ใหญ่ ก็จะเป็นน้องอีบูนะฮะคือจะผลัดกันพลาดนะอยู่ที่ว่า ถ้าใครพลาดแล้วอีกอ่าแล้วคู่แข่งเขาฉกฉวย โอกาสจากความผิดพลาดได้คนนั้นก็จะเป็นแพะรับบาปไปนะฮะก็จะโดนตำหนิไป นะเกมนี้ก็เป็นเฟอร์จิลฟานได จังหวะคู่แข่งเสียบอลให้ตัวเองแล้วนะฮะไม่มีอะไร อยู่ดีๆจ่ายบอลไปให้เขาอะ ดื้อๆนะฟานไดจ่ายบอลไป ให้เขาดื้อๆพอ พอจ่ายบอลเสียปุ๊บ แทนที่จะพุ่งเข้าไปแย่งพุ่งเข้าไปตะปบพุ่งเข้าไปขย่ำคือตัวเองทำบอลเสียต้องต้องต้องเอาคืนทันทีไม่ พอจ่ายบอลเสียปุ๊บถอยฮะถอยดีเลย์ถอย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 แล้วก็ท่าเดิมหันตูดใส่ นะไม่ใช่หันตูดให้แดดนะหันตูดใส่ไอ้ลูกยิงของซันเดอร์แลนด์เขาก็เลยมา ฉลับนะแก้มก้นด้านซ้าย นะครับที่มีสิวอยู่ หนึ่งเม็ด นะครับฉลับเปลี่ยนทางเข้าหนีมือพ่อหมีเข้าไปตุงตะข่าย นะอยู่ดีๆซันเดอร์แลนด์นำหนึ่งศูนย์ไอสัตว์ผมนอนดูอยู่เอาอีกแล้วหงแดง อืม แล้วแล้วฤดูกาลนี้นะครับถ้าลิเวอร์พูลถูกคู่แข่งนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ย ที่ผ่านมานี่แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะไปดูไปเปิดดูได้เลย ไอ้ที่แพ้ในฤดูกาลเนี้ย คือโดนนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็กลับมาไม่ได้ แล้วนี่อยู่ดีๆมันโดนซันเดอร์แลนด์ในบ้านโดนแบบไม่มีเหตุผลอีกแล้ว นะตัวเองนี่เหนือกว่าชัดเจนบุกอยู่ข้างเดียว แล้วอยู่ดีๆ นะกองหลังระดับโลกเลยนะครับพี่ใหญ่ ผู้เจนจัดอย่าง ฟานไดเนี่ย มาพลาดอะไรแบบเนี้ย ก็ยังดีนะครับที่ ความพยายามของ พลพรรคหงส์แดงเนี่ย ประสบ ผลสำเร็จนะครับ ก็ยังยังอุตส่าห์ตีเสมอได้ แล้วมันเป็นจังหวะที่ซันเดอร์แลนด์เขาก็พลาดเหมือนกันก็ยังถือว่าพอมีโชคไม่ใช่ว่าตัวเองโชคร้าย นะครับคู่แข่งเขาก็ ทำผิดพลาดนะฮะจับบอล อ่าเอาบอลหน้ากรอบเขตโทษตัวเองไม่อยู่อันนี้ต้องชม เคอร์ติสโจนที่ใช้ความขยันนะครับใช้ความขยันทุ่มเทเนี่ย ไปแย่งฉกบอลมาได้แล้วก็จ่ายให้ฟลอเรียนเวียส ดาวเตะค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์นะครับเลี้ยงลัดเลาะ นะยิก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 เข้าไป แล้วก็สับไกลยิงนะ บอลหนีมือโรบินโลฟนายทวารของแมวดำเข้าไปตุงตาข่ายโอ้โหตอนนั้น คิดในใจเอาละโว้ยนับหนึ่ง <laughs> นับหนึ่งในการทำประตูของฟลอเรียนเวียส ปรากฏว่าพอจบเกม เขาบอกว่าบอลแฉลบเปลี่ยนทางเยอะ นะยิงไม่ตรงกรอบคิดง่ายๆฮะ ทำไม ลูกยิงของ อ่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาไม่ได้ให้เป็น own goal ก็มันมันวิถีมันตรงกรอบ แต่ถ้าวิถีบอลที่พุ่งออกจากตีนเนี่ย ไม่ตรงกรอบนะครับแล้วมันแฉลบเปลี่ยนทางเข้าไป เข้าไปซุกอยู่ในก้นตาข่ายแบบเนี้ย นะครับถ้าไม่ตรงกรอบ แล้วมันเปลี่ยนทางเข้าประตูเขาก็จะให้เป็นการทำเข้าประตูตัวเองหรือ own goal นะฮะภาษาอังกฤษ own goal ก็ สุดท้ายพอจบเกมเนี่ย เขาดันให้ เป็นการทำเข้าประตูตัวเอง ของนอร์ดี้ มูกิเล่นะฮะผู้เล่นของ ซันเดอร์แลนด์ ช่วงท้ายเกมนะฮะต้องบอกว่าลิเวอร์พูล จากที่ต้องตีเสมอต้องไล่นะฮะต้องไล่เอาเอาตัวรอดเนี่ย เกือบที่จะพังคาบ้าน คือบุก นะบุกอยู่ข้างเดียวพับสนามบุกหลังนี่ ขึ้นมาอยู่ในแดนของผู้มาเยือนหมดแล้วนะครับและโดนจังหวะโต้กลับเนี่ยนายทวารของซันเดอร์แลนด์เขา เตะจังหวะเดียวเตะยาวจังหวะเดียวกองหน้าหลุดเดียวนะครับอิซิดอร์หลุดเดียว ไปเผชิญหน้ากับพ่อหมีอลิซงเบเกอร์เลี้ยงหลบพ่อหมี แล้วก็ยิงประตูนะเกือบจะโล่งๆต้องต้องบอกว่าเดชะบุญนะครับ เดชะบุญที่ เฟดเอ็กซ์นะฮะ เคียซ่า วิ่งตามลงไปช่วยคือถ้าถ้าหยุดตีนถ้าชะงักตีนถ้าถอดใจ คาบ้านนะครับนี่ถือว่าโชคดีเหี้ยๆนะ ที่เคียซ่าเขาเขายังเขายังเห็นแก่หน้าของอาร์เนอร์สล็อตแม้ว่าอาร์เนอร์สล็อตจะไม่ค่อยส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่แต่เขาเนี่ยมืออาชีพเห็นไหมฮะวิ่งลงไปสกัดไม่นั้นเนี่ย คาบ้านไปแล้ว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เกมรุกของลิเวอร์พูลก็ ดู เชื่องช้าอืดอาดยืดยาด นะเอื่อยๆเนิบเนิบนับนาบต่อบอลไปต่อบอลมามากจังหวะจังหวะสุดท้ายก็ ไม่ได้มีความเด็ดขาดสักเท่าไหร่ ขณะที่เกมรับนะครับก็ยังเหมือนเดิม คือจะมีความผิดพลาด นะจะมีความผิดพลาดยังไงจะต้องมีความผิดพลาดถ้าถูกจี้ไปแล้วเนี่ยจี้ยิ่งจี้หนักยิ่งยิ่งโอกาสผิดพลาดยิ่งสูง นะสุดท้ายก็เลย ต้องบอกว่าเสียหายนะฮะแม้ว่าซันเดอร์แลนด์จะเป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ก็ตามแต่การเสมอกับซันเดอร์แลนด์ในแอนฟิลด์เนี่ยนะมันถือว่าเป็นเป็นการเสียแต้ม นะเป็นการเสียแต้มมากกว่าการได้แต้มแล้วผมเห็นจังหวะที่ ลิเวอร์พูลตีเสมอโอ้โหอาร์เนอร์สล็อตครับ สะใจแบบโอ้โหสุดขีดข้างสะใจแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอะไรแบบเนี้ยพูดตรงๆนะ เป็นผมผมไม่ดีใจนะแค่ตีเสมออะ จะไปเรียกลูกทีมบอกเฮ้ยเอากลับมาก่อนรีบเตะบอลใหม่เราต้องเอาชนะนึกออกไหมครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยตีเสมอแบบโอ้โหวิ่งพล่านโอ้สะใจแบบกำหมัดโอ้โหละนานเลย คือเข้าใจว่าเออเฮ้ย ทีมได้ประตูใจคอมึงจะให้แบบกูไปเดินจงกรมจะให้ไปนั่งสมาธิที่วัดป่าหรือจะให้ไป เดินบิณฑบาตขายข้าวแกงหรือขับรถดูดซ่วมอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่ เข้าใจ ได้ประตูมันก็ต้องดีใจแต่นี่เป็นประตูตีเสมอเอง เหมือนแบบเหมือนมึงดีใจที่มึงรอดตัว ไม่ใช่นะครับ คือคือลองนึกออกไหมคือสมมติถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสมมตินะไอสัตว์ เล่นไม่ดี โดนนำก่อนอีกแล้ว ความผิดพลาดเยอะแยะแล้วโดนนำไปก่อนแล้วพอเร่งนะครับบทบี้ตีเสมอได้สำเร็จผมจะไม่ดีใจนะผมจะบอกเฮ้ยพวกมึงไปเอาบอลมาเคลียร์ไอ้สัตว์ล่อแม่งเลยสัตว์ฆ่าแม่งไอ้สิ้นซากพลิกชนะให้ได้ ไม่ใช่มัวแต่ดีใจเฮีย นี่ด่าแทนเด็กหงทุกหมู่เหล่าเลยนะครับ บอกให้เลยนะก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่ไม่ค่อยดีสำหรับพวกพี่ๆสักเท่าไหร่ นะแล้วตอนนี้ อาร์เนอร์สล็อตก็ กำลังถูกเพ่งเล็งอีกครั้ง เกมหน้านะครับสุดสัปดาห์นี้พวกพี่ๆจะบุกไปเยือนเอลแลนด์โหลดของลีดส์ยูไนเต็ดซึ่ง เมื่อคืนนี้ เปิดบ้าน ถลุง แชมป์โลกอย่างเชลซี สามประตูต่อหนึ่ง <laughs> อย่าลืมไอสัตว์คืนนี้แมนยูแข่งชิบหายดีใจมากไม่ได้ไอสัตว์เดี๋ยวของเข้าตัวโอ้ย